ครับ วันนี้พามาดูรถตู้หัวจรวดแล้วครับไฮเอท โตโยต้าไฮเอทนะครับ หลังคาสูง นะฮะ อันนี้เราดูภายในกันก่อนนะครับ แหวกม่านดูกันเลย ภายในสวยนะครับรถ ภายในดูดีฮะ แจ่มครับ เบาะเบอะดีนะครับรถสวย นะฮะ อันนี้เป็น ภายนอกนะครับ ภายนอกสวยนะครับมีรอย ขูดนิดหน่อยนะฮะ ท้าย โดนชนนิดหน่อยนะครับ กระจกไม่แตกนะฮะ มีกระจกอ่ากระจกหลุดไปบานหนึ่งนะครับบานนี้ อันนี้เป็นภายใน นะครับ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับ อ่าเป็นเกียร์กระปุก นะฮะ เครื่องนะครับเครื่อง ดูได้นะครับเครื่อง อ่าตัวนี้เป็นเครื่อง สอง เจ นะครับ Twin Cam ยี่สิบสี่ วาล์ว วี วี ที ไอ นะครับ อ่าเครื่อง สอง เจ ติดแก๊สครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ J นะครับ อ่านะครับดูนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์กระปุกนะฮะ โอเคครับผม รถจอดไว้นานครับ กระจกหลุดมั่งหายมั่งนะฮะกระจกหน้าร้าวนิดหน่อยนะครับ ต้องไปทำ ทำไม่มากนะครับ สภาพนะครับยางต้องเปลี่ยนนะครับ เก็บสีทำสีใส่กระจกเพิ่มนะฮะ เบาะนี่อาจจะต้องขัดล้างหน่อยหรือหาผ้าหุ้มนะครับ คันนี้เครื่อง สตาร์ทติดครับแต่ชาร์ปละลายนะครับเป็นเครื่อง J สอง เจ นะฮะ เกียร์ J เกียร์ธรรมดา นะครับ นะครับ พามาชมกันเท่านี้นะครับ สนใจมาดูรถนะครับต่อรองได้โทรมานะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ ย้ำอีกทีนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ผมชื่อนกครับ แอดไลน์มาได้เบอร์นี้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ